วันนี้ถือว่าพวกเราได้ มาร่วมกันทั้งฝ่ายครูบาอาจารย์ทั้งฝ่ายญาติโยม ได้เข้ามาประพฤติปฏิบัติธรรม ทำลักษณะเช่นนี้แหละ ถ้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าประทับอยู่ ยังทรงพระชนอยู่พระองค์ก็คงจะประทานสาธุการนั่นแหละ บอกว่าดีแล้วดีแล้ว เหตุแบบนี้ละดีแล้วเพิ่นว่า นะ คือ การปฏิบัติธรรมนี่สำคัญ นะ ใครจะ บูชาพระองค์ด้วยวัตถุสิ่งของ พระเจ้าไม่ยกย่องบ่ได้สรรเสริญเด้ สร้างนั่นสร้างนี่ สร้างตึกสร้างเจดีย์ ใหญ่โตมโหฬารอย่างไรก็ตาม องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังไม่ยกย่องสรรเสริญ แต่การมาประพฤติปฏิบัติแบบนี้แหละ การมากระทำแบบนี้แหละพระองค์สรรเสริญ พระองค์ยกย่อง ยกย่องผู้ที่ได้ประพฤติปฏิบัติ เราก็บอกว่าการมาลักษณะนี้เป็นการประพฤติปฏิบัติธรรม คำว่าการปฏิบัติธรรมนั้น หมายความว่าจังใด ปฏิบัติธรรมจังใด การปฏิบัติธรรม ถ้าเรามาทำอย่างนี้ ท่านจะใช้คำว่า มาปรารภความเพียร นี่พวกเขามานั่งอยู่นี่แหละ ตั้ง เก้าหมื่นสิบหมื่นนี่แหละ เนี่ย สิออกอภานมืออื่นนี่ ครูบาอาจารย์ ไม่ออกก็มาสวดน้ำครูบาอาจารย์อันนี้พระเนตรว่าปรารภความเพียร นะ เราได้มาปรารภความเพียร แต่สำหรับการปฏิบัติธรรมนั้น นะ คือจังใดบัดนี้ ปฏิบัติธรรม เฮาอยู่เฮือน เฮาอยู่น้ำพ่อน้ำแม่เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ ดูแลลูก คันแม่นญาติโยม ดูแล บิดามารดา ดูแลพ่อดูแลแม่ นั่นแหละก็ถือว่าขึ้นชื่อว่าเป็นการปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม ญาติโยมเอาดอกไม้ธูปเทียน มาบูชาพระพุทธรูปมาบูชา ตาม เจดีย์ตามศาลาตามโบสถ์ต่างๆนั่นก็คือเป็นการ ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมด้วยนะ นะ ส่วนครูบาอาจารย์นี่ ส่วนพระ การปฏิบัติธรรมของเรา เมื่อเราหลังจากที่เรากลับ ไปจากการประพฤติปฏิบัติแบบนี้ กลับไปวัดครับ การปฏิบัติธรรมของเราเป็นอย่างไร เรามีครูบาอาจารย์อยู่ที่วัดหรือเปล่า มีอุปัชฌาย์อาจารย์อยู่ที่วัดหรือเปล่า เราได้ทำหน้าที่ของความเป็นสัตธิวิหาริกอันเตวสิก ดีหรือหรือเปล่า ที่เราได้เรียนในผมจำไม่ได้ว่านักธรรมชั้นโทหรือเปล่า อุปัชฌายวัตร อาจาริยวัตร ขมิกวัตร อาคันตุกวัตร เนี่ยพวกเราเนี่ยหลังจากออกกับพานแล้วเนี่ยก็ต้องทำขมิกวัตรแล้วนี่ คำว่าทำขมิกวัตรก็หมายความว่าจากจากสถานที่แห่งนี้ไป อันไหนที่เราเอาของ สถานที่แห่งนี้มาใช้ก็เก็บเข้า ที่เดิม ไม่ว่าจะเป็นเสื่อสาดหมอนมุ้ง ถ้าถ้าเราเอามาใช้เตียงตั้ง เอามาจากที่ไหนก็เอาไปเก็บที่เดิม นั่นแหละเรียกว่าประพฤติปฏิบัติธรรม นะครับ ปฏิบัติธรรม แต่เรามาทำแบบนี้ ครูบาอาจารย์เป็นพา ขวาย่างหนอซ้ายย่างหนอยกหนอเหยียบหนอนี่ มาภาวนาพุทโธหรือว่าสัมมาอรหังหรือว่ายุบหนอพองหนอก็แล้วแต่นี่ อันนี้เรียกว่าปรารภความเพียร นะครับ การปฏิบัติธรรม จะเป็นลักษณะแบบนี้นะ เราทำหน้าที่ของเรา เมื่อเรากลับไปสู่วัดวาอารามของเราในฐานะที่เราเป็นเจ้าวาดก็ตามเป็นพระลูกวัดก็ตามก็ทำหน้าที่ ของแต่ละบุคคลให้สมบูรณ์บริบูรณ์ นั่นแหละคือการปฏิ การปฏิบัติธรรม หรือแม้กระทั่งการที่เรา จะปฏิบัติตนปฏิบัติตัวอย่างไรกับญาติโยมเนี่ย นั่นก็ถือว่าเป็นการปฏิบัติธรรมทั้งหมดนะครับ การปฏิบัติธรรมความหมายของการปฏิบัติธรรมไม่ใช่มามาทำแบบนี้นะครับ ความหมายก็คือเอาธรรมะไปใช้ เมื่อเราอยู่วัดของเรา หรือแม้กระทั่งอยู่ตรงนี้แหละเรามาอยู่ด้วยกันเนี่ย เนี่ยมาอยู่ด้วยกันมี บางสิ่งบางอย่างคำพูดคำจาบางสิ่งบางอย่าง หลายสิ่งหลายอย่างอาจจะกระทบกระทั่งกัน เราก็รู้จักผ่อนรู้จัก ปลนกัน ให้อภัยกันและกันเนี่ยอันนั้นแหละคือการปฏิบัติธรรมครับ แต่ส่วน อย่างที่ผมได้กล่าวนั่นแหละว่าการที่พวกเรามา ประชุมกันอยู่ณสถานที่ตรงนี้ ครูบาอาจารย์ได้กำหนดว่า ตื่นตั้งแต่เวลาเท่าไหร่ตีสี่หรือว่าตีสาม แล้วก็จนกระทั่งถึง เวลาบอกวัด อันนั้นคือการปรารภความเพียรนะครับ ปรารภความเพียร ซึ่งเป็นสิ่งที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ยกย่องนะครับ